สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เป็นตัวชี้วัด ป สามทับหก นะคะ เห็นคุณค่าและสวดมนต์ แผ่เมตตา มีสติที่เป็นพื้นฐานในพระพุทธศาสนา หรือการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งบอกความหมายของสติและสมาธิได้ค่ะ ข้อสองบอกประโยชน์ของการฝึกสติและสมาธิได้นะคะ ข้อสามการฝึกสมาธิเบื้องต้นค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ถึงความหมายของสตินะคะ สติหมายถึงความระลึกได้ในสิ่งต่างๆนะคะ ทำให้ไม่ลืมตัว หรือปล่อยใจให้ทำอะไรโดยไม่ไตร่ตรองค่ะ สมาธินะคะ หมายถึงความตั้งมั่น ตั้งใจด้วยความแน่วแน่ ในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยความสงบนะคะ จากนี้ไปนะคะเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสติสมาธิและก็ประโยชน์ของการฝึกสมาธินะคะ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรามาทบทวนความหมายของสติและสมาธิกันก่อนครับ สติหมายถึงความระลึกได้ในสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่ลืมตัวหรือปล่อยใจให้ทำอะไรโดยไม่มีการไตร่ตรองให้รอบคอบครับ ซึ่งประโยชน์ของการฝึกสมาธินั้นก็คือทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อเรามีสติก็จะเกิดสมาธิทำให้สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้แม่นยำ และเมื่อเรามีสติก็จะทำให้เราสามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งใดที่ควรทำหรือสิ่งใดไม่ควรทำหรือละเว้นจากการทำความชั่วได้ เมื่อเรามีสติก็จะทำให้เกิดสมาธิที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นตั้งใจด้วยความแน่วแน่ในการทำสิ่งหนึ่งด้วยความสงบครับ ซึ่งการที่เราฝึกสมาธินั้นก็คือการฝึกจิตใจของเราให้สงบนั่นเองครับ คือการฝึกให้เราควบคุมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน มีสติรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่น เรากำลังอ่านหนังสือ ถ้าเรามีสมาธิจิตใจจะไม่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่น เราก็จะรู้ตัวว่าเรากำลังอ่านหนังสือ และหนังสือที่เราอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีเนื้อหาอย่างไรบ้าง แล้วที่สำคัญคือเราสามารถจดจำเนื้อหาต่างๆได้ด้วยครับ น้องๆครับ การที่เรามีสติจะทำให้เราเป็นคนที่จิตใจสงบ เยือกเย็น มีความจำที่ดีด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเรามาฝึกตัวของเราให้มีสมาธิกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่การฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจกันก่อน หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออกครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะนั่งขัดสมาธิโดยให้มือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง โดยอยู่ในท่าที่สบาย จากนั้นหลับตาแล้วกำหนดลมหายใจโดยขณะที่หายใจให้ทำไปตามธรรมชาติ หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออก สลับกันไปโดยไม่คิดเรื่องอื่นครับ กำหนดให้ความคิดเราอยู่ที่การหายใจเข้าออกเท่านั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้จิตใจสงบ มีสมาธิจนครบกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าเราจะนั่งสมาธินานเท่าไหร่ อาจจะ สิบ นาที ยี่สิบ นาที หรือ สามสิบ นาทีก็ได้ครับ เมื่อเรารู้จักการทำสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้ว หากน้องๆทำแล้ว รู้ถึงเพียงลมหายใจที่เข้ามาในร่างกาย และลมหายใจออกไปจากร่างกาย รู้สึกสงบขึ้น ถือว่าน้องๆสามารถปฏิบัติสำเร็จแล้วนะครับ การทำสมาธิเพื่อให้เกิดผลสำเร็จนั้น เราต้องหมั่นฝึกฝนปฏิบัติบ่อยๆ ในครั้งต่อๆไป เราก็จะปฏิบัติจนเกิดสมาธิได้ง่าย เกิดสมาธิ มีจิตใจที่สงบขึ้นครับ วิธีการนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจนี้ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ใครจะนำไปปฏิบัติก็ได้ เมื่อปฏิบัติแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิได้เหมือนกันครับ และนอกจากนี้การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันทั้งการยืน นั่ง นอน ก็สามารถทำให้เกิดสมาธิได้โดยการทำอย่างมีสติ เริ่มกันที่การยืน การยืนอย่างมีสตินั้นก็คือการรู้ตัวว่าเรากำลังยืนอยู่ ในการฝึกให้ยืนอย่างมีสมาธินั่นคือ น้องๆจะต้องยืนตรงขาชิด มือขวาทับมือซ้าย ก้มหน้าลงเล็กน้อย ยืนอย่างสงบให้มีสมาธิ มีสติ รู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่ครับ เมื่อเราฝึกสติในการยืนได้แล้ว ต่อมาเราก็จะมาฝึกสติในการเดินกันต่อครับ การเดินอย่างมีสตินั้น คือการมีสติที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และจะนำไปสู่การมีสมาธิ เพราะสติเป็นพื้นฐานของการฝึกสมาธิ วิธีการฝึกสติในการเดิน เริ่มจากการยืนตัวตรง มือขวาทับมือซ้าย เหมือนกับการฝึกสติในการยืน เมื่อเริ่มก้าวเท้าเพื่อจะเดินนั้น ให้เรามีสติไว้ที่ฝ่าเท้า ให้รู้ตัวว่าในทุกย่างก้าวเรากำลังเดินอยู่ เมื่อใจสงบก็จะเกิดสมาธิ ต่อมาเป็นการนั่ง การนั่งอย่างมีสตินั้นคือการรู้ตัวว่าเรากำลังนั่งอยู่ การฝึกสมาธิด้วยการนั่งนั้น ให้เริ่มจากการนั่งขัดสมาธิ มือขวาทับมือซ้าย กำหนดสติของเราให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ไม่สนใจสิ่งรบกวนรอบข้าง เพื่อให้มีสติ และอิริยาบถที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การนอน การนอนอย่างมีสติ คือการที่เรารู้ตัวเรากำลังนอนอยู่ มีจิตใจที่สงบไม่คิดกังวลกับเรื่องอื่นๆ เราสามารถมีสติในการนอนได้ ไม่ว่าจะนอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเราต้องไม่คิดฟุ้งซ่าน กำหนดจิตของเราให้อยู่กับการนอน มีสติรู้ตัวว่าเรากำลังนอนอยู่ครับ วิธีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆลองปฏิบัติกันดูนะครับ ว่าจะมีสมาธิกันมากขึ้นหรือเปล่า
นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความหมายของสติสมาธินะคะ การฝึกสมาธิเบื้องต้น แล้วก็ประโยชน์ของการมีสติ แล้วก็การฝึกสมาธินะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งการเรียนแล้วก็การ ทำงานต่างๆนะคะ คราวนี้ให้เด็กๆทำใบงานนะคะ ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของเราเลยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ